ขี่อารมณ์เหมือนมาเหมือนขี่ KR เกียร์6มาเลยครับ
มันมีรอบไหม
ขี่ไปพอแป๊ดแวดแล้วก็ไปเลยครับ
เปิดเลย
<laughs>
สนับสนุนโดยน้ำมัน Extra Safe สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าจาก PTT Station ไม่ว่าคุณจะขับรถประเภทไหนก็คุ้มค่าในทุกเส้นทางเมื่อเติมน้ำมัน Extra Safe น้ำมันสูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าจาก PTT Station น้ำมันคุณภาพสูงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อเพิ่มสมรรถนะให้กับเครื่องยนต์ของท่านไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ก็ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มกำลังประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นอัตราเร่งดีกว่าเดิมด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากขึ้น 1.5 เท่า Extra Safe น้ำมันสูตรใหม่แรงได้ใจไปได้ไกลกว่าเดิมจาก PTT Station
สวัสดีครับ
แม่วันนี้เปิดรายการแบบ นั่งคุยกันเร็วๆ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีครับ S Moto Thailand ครับ วันนี้ PS มาแบบสายชิล คันนี้เมื่อเดือนที่แล้วนั่นเองเนาะ
ครับผม
เราเคย มาถ่ายทำรายการครั้งหนึ่งแล้ว แต่ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุ เป็นอะไรเอก
ชนน้องหมาครับ
ฮะ
ชนน้องหมาครับ
โอ้
<laughs>
จังหวะที่ไปเทสนะครับ ต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชมก็เห็นในคลิปเรียวแล้วที่ลงไปแล้ว
ครับ
ตัวนี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
ไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
เพราะว่ารถอ่ะมันจบแล้ว
<laughs>
เอกเป็นมายังไงถึงเอา Nouvo มาอยู่ในเอาหัว KR มาอยู่ใน Nouvo อย่างนี้ดีกว่า
ก็ มันเกิดจากอันนี้ด้วยครับ
มี KR ก่อนหรือ Nouvo ก่อนนะถามอย่างนี้ดีกว่า
ก็เมื่อก่อนก็มี KR ด้วยครับแล้ว ก็หำเล่น Nouvo ด้วย <laughs> ครับ
เอาเหรอ คิดยังไงถึงเอามาอยู่
มันเป็น
ในคันเดียวกัน
อยู่ที่ช่างด้วยพี่ช่างอีกคนช่างเลิศด้วย
ช่างเลิศด้วย
ใช่ครับเขาเป็นคนคิดขึ้นมาอันนี้
ช่างเลิศเป็นคนต้นกำเนิดมา
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อ
ก็ช่วยกันคิดผสมผสานกันขึ้นมาจนเป็นเครื่องตัวนี้พี่
อ๋อโปรเจกต์นี้ช่วยกันคิดกัน
ใช่ครับ
กับช่างเลิศ
ใช่ครับ
มีคนถามถึงนะครับว่าคันนี้ทำมาจากช่างเลิศหรือเปล่าอะไรเงี้ย
<laughs>
เห็นในคอมเมนต์อยู่
ครับ
ก็คือช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นนั่งคุยกันกับช่างเลิศ
ทำมันจะวิ่งได้หรือเปล่าแต่มันก็วิ่ง
นี่คือโจทย์ตั้งต้นก่อน
<laughs>
คือทำพูดเล่นๆนะ
ใช่ครับ
ถ้าใส่หัว KR เข้าไปเฮ้ยมันจะวิ่งได้หรือเปล่า
แต่สุดท้ายมันก็วิ่งได้ครับ
คันที่ไหม้ไปอ่ะทำจบมาแล้วกี่ปี
ทำมา2 ปีฝ่าแล้วครับ
คือใช้2 ปีหรือทำ2 ปี
ใช้มา2 ปีฝ่าแล้วไปเล่นน้ำสงกรานต์อะไรมา2 ปีฝ่าครับ
ใช้มา 2ปีกว่านะฮะ ใช้งานได้จริงใช่ไหม
ใช้งานได้จริงครับ
แรงไหม
ขี่แรงครับ
สมมติคันนั้นยังไม่ไฟไหม้ที่เคยทำ top speed คิดว่าเท่าไหร่
โอ้ย
200มีไหม
น่าจะมีครับ
มีแน่นอน
มีแน่นอนครับวิ่งได้
พอวันนั้นวันที่ถ่ายคลิปอ่ะเหมือนยกด้วยนะ
<laughs> ยังไม่สุดครับ <laughs> ไปได้อีกครับ
ใช่ไหมยังไปได้อีกไหม ชุดเค ประเด็นท่านผู้ชมผมเอามานั่งคุยวันนี้คือมันคือสายแปลกของประเทศไทยจริงๆตอนนี้มันกลายเป็นรถ2จังหวะหรือ4จังหวะ
<laughs> 2 จังหวะครับ
เป็น2จังหวะไปแล้ว
ใช่ครับ
2จังหวะสายพาน
ใช่ครับไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องไม่ได้ใช้อะไรแล้ว
เหรอเดี๋ยวนะพอเป็น2จังหวะแล้ว auto lube อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ได้ใช้แล้วครับ
เฮ้ย
<laughs>
ยังไง
ใช้ผสมถังเอาครับ
อ๋อคือผสมถัง
<laughs> ใช่ครับ
ก็ยังใช้เป็น2จังหวะเหมือนปกติ
ใช่ครับ
คือความเป็น Nouvo ไม่มีแล้ว
ไม่มีครับ <laughs>
ไอ้มีเท่าแต่ที่เห็นนี่นะ
ใช่ครับชุดก็เป็นพวกชุดนี้เราก็
เป็น Nouvo อยู่
ใช่ครับ
แค่หัวเป็นเค
ใช่ครับ <laughs>
เฮ้ยมาได้นะสรุปท่านผู้ชมจากคำถามแล้วมันจะเป็น2หรือ4ตอนนี้มันเป็น2จังหวะโดยสมบูรณ์
2 จังหวะโดยสมบูรณ์ครับ
ผสมถังเหมือนเดิม
ผสมถังครับ <laughs>
ว่ะเทคนิคมันมีอะไรมั่งครับเอกเหมือนต้องแปลงตัวไหนมั่งอ่ะลองชี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
มันก็คือว่าเราจะแบริ่งชุดของ Nouvo ออกครับแล้วก็
เยอะไหม
เยอะเหมือนกันครับแล้วก็
ตัวตรงไหนมั่งเราชี้ไปหนึ่งจุดจุดไหนมั่ง
ชุดห้องเครื่องครับ
หนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เราแบริ่งชุดห้องเครื่องออกแล้วก็ไปเอาของ KR มาแปะสวมแล้วก็เชื่อม
ต้องพอกอะไรไหมครับ
ต้องพอกเยอะเหมือนกันครับแล้วพวกตะบงตะเป็ดก็ของ
พอกจุด
KR หมดครับ
เพื่อพอกให้มันตรงจุดของเสื้อ
ใช่ครับ
ตรงส่วนนี้ไหม ที่พอก
<laughs> ใช่ครับ
ขึ้นมาหนาไหมทั้งหมดเลย
เนี่ย ใช่ครับ
อ๋อพอกแล้วก็เจียแล้วเก็บรายละเอียดใหม่
ใช่ครับ
โอเคเอานั่งหน่อยชี้ท่านดูแล้วตรงนี้เป็นลีดใส่วางลีดนะ
<laughs> ครับ
V-Force
ลีด V3 ครับ V4
V-Force 3ก็คือทำให้ตรงเหมือนเดิม
<laughs> ใช่ครับคราวนี้แรงแน่นอนครับ
ยากเลย เราแรงแต่ไม่ให้ไปลองนะ
<laughs>
มีคนถามว่าสายพานเล็กอย่างเงี้ยมันจะเอาความแรงอยู่ไหม
เอาอยู่ครับ
สายพานนี้ยังเป็นของ Nouvo
เป็นของ Nouvo หมดเลยครับ
ชาม
ของ Nouvo หมด
ทุกอย่างเป็น Nouvo หมดเลย
ใช่ครับเฉพาะห้องเครื่องเป็นของ KR อย่างเดียว
เหมือนมีคนบอกว่าเอกบอกว่าทำไมไม่ใส่ของ XMAX 300อะไรเงี้ย
ไม่ได้ครับใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ชามเป็นของ XMAX เลย
มันคนละอย่างครับ มันใหญ่กว่ากันเยอะ
ใหญ่กว่ากันเยอะใช่ไหมฮะแต่นี่เอาอยู่
ใช่ครับ เอาอยู่ครับ
มันทำงานยังไงเอกอะบอกท่านผู้ชมหน่อย
<laughs> ทำงานยังไงอะครับ
เออ
มันก็ไม่มีอะไรมากครับพูดถึง
เปลี่ยนแค่เสื้ออย่างเดียวเนี่ยนะ
ก็ ใช่ครับก็เหมือนว่ามันก็เหมือนอารมณ์รถป๊อปอะครับ
เออคล้ายๆรถป๊อป
เราเอาแค่อ่าง KR เฉพาะ ชุดในห้องตับมันมาเฉยๆอะ
ของ KR มาใส่
ใช่ครับ
แล้วรู้ได้ไงมันจะใส่กันได้
<laughs>
หมดเครื่องไม่กี่ตัวเนี่ย
ไม่กี่ตัวแล้วครับ
ต้องเรียกไม่กี่ตัวแสดงว่าไม่ใช่ฝาเดียวแน่นอนไม่ใช่เครื่องเดียวแน่นอน
<laughs>
การวิจัยยากไหม
ก็ยากน่าดูอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าต้องหาองศาพวกอะไรเยอะเหมือนกันครับ
อ่ะ แต่ตอนนี้ทำจบแล้ว
จบแล้วครับ
มีคนว่าอยากจะทำกับเอกอย่างเงี้ย
โอ้โห
ส่งเครื่องมาทำด้วยอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่ได้รับเหมือนกันครับ
แต่ถ้าลงคลิป on air ไปว่าคิดว่าจะรับไหม
ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็รับ
ไม่รีบ
<laughs> ครับผม
รับ เพราะว่าเอกมีธุรกิจอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นช่างนะแต่แค่ชอบ
ครับ <laughs> ใช่ครับ
ไม่ใช่ช่างแต่ชอบ
<laughs>
ความชอบล้วนๆดูอีกฝั่งได้ไหมเอกหมุนได้ไหม
ครับ ได้ครับ
อ่ะให้เจ้าตัวหมุนเองเลยฮะ โอ้ยหัวแดงแป๊ดเลยท่านผู้ชม
<laughs>
เสื้อ14ใช่เหรอ ไม่ใช่เสื้อมันนี่เสื้ออยู่ไหนฝั่งนี้รหัส1855
ครับ
แรงมากคิดว่า
แรง <laughs> จากประสบการณ์ที่โดนไปก็แรงครับ
โอ้โห แล้วท่อแผงตรงนี้แป้น คอท่อนี้เชื่อมใหม่
<laughs> ใช่ครับ
ขึ้นใหม่แน่นอนท่อขึ้นใหม่แน่นอนท่อทรงอะไรทรงรถป๊อปไหม
มันเป็นท่อ KR เลยครับแต่ว่าเรามาแปลงคอเอา
อ๋อคือชุดตั้งแต่ตรงนี้เลย
พวกกระพุ้งอะไรเนี่ยของ KR หมดเลยครับเพราะว่าเป็น
มาแปลงคอกับปลาย
ใช่ครับ
ก็เอาให้มันได้150อะเนาะ
ครับ
ถ้ามันป๊อปมันอีกรูปแบบหนึ่งจิตเคมาได้เฉยอะอะไรอีกตรงนี้ต้องยืดอีกไหม
<laughs> ไม่แล้วครับอันนี้ยืด2 นิ้วครับ
ไม่ยืดแล้ว อันนี้2นิ้ว
ใช่ครับ
เห็นมีรอยเชื่อมเลยนะครับฝั่งนี้ไม่รู้เชื่อมอะไรอ๋อหูเยื้องมา2นิ้วนะครับคิดอะไรอยู่ครับเนี่ยแต่แรงแรงแน่นอนไม่ต้องใส่เกียร์
จบครับ
สายพานอย่างเดียว
ขี่อารมณ์เหมือนมาเหมือนขี่ KR เกียร์6มาเลยครับ
เออมันมีรอบไหม
ก็ขี่ไปพอแป๊ดแวดแล้วก็ไปเลยครับ
เปิดเลย โอ้โหอย่าไปดันนะครับถ้าเห็นอย่างเงี้ย แล้วโปรเจกต์นี้จะเสร็จอีกเมื่อไหร่คิดว่า
น่าจะเร็วๆนี้ครับ
เพราะว่าเห็นเอกบอกว่านะครับท่านผู้ชมก็จะรอไปรายการทริป หมูกัดกัน
ใช่ครับ <laughs> เซ็นพระราม2แม่กลองเนี่ยครับ
ที่ไหนอะ แม่กอง อย่าเผลอไปกัดนะฮะ เหมือน KR ดีๆนี่เองอะแต่สายพาน
ครับ
อารมณ์มันได้ความรู้สึกที่แตกต่างนะเราอะไม่ต้องใส่เกียร์
อารมณ์เราเหมือนขี่ Nouvo แต่ว่ามันเสียง KR มันอารมณ์2จังหวะ
เอานี้อยากมีสัก EP นะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ ผมอยากให้มี EP KR เดิมๆใส่กับ K-Wolf ใช่ปะ ใส่กับคันนี้เหมือนลองวิ่งอ่ะอยากรู้ว่าถ้าไม่ต่อเกียร์แล้วอ่ะจังหวะการออกตัวของสายพาน KR กับ KR ที่ต่อเกียร์ธรรมดา อันไหนมันได้เปรียบกว่า
ผมว่าถ้าเกิด
ความดึง
ไปปลายน่าจะโดนเนี่ยพูดถึง
ปลายโดนแน่นอนแต่ต้นนี้ K โดน
ใช่ครับ ต้นน่าจะเสร็จเคครับแต่ปลาย นี่น่าจะไป
อ๋อคือต้นอะเสร็จ K
ใช่ครับ
แต่ปลายนี่ K โดนแดกแน่
ใช่ครับเพราะว่ามัน
แต่ว่าเดิมนะ
<laughs>
อันนี้ลูกอะไร
ลูก59ครับลูกเดิมปกติ
59 โอ้ สุดสุด
อืม
เอาท่านผู้ชมดูเพื่อเป็นความรู้โปรเจกต์นี้ผมสนับสนุนท่อมาให้เองนะครับเป็นปลายท่อเลดนันท่อซิ่งขอบคุณนันเลย
ครับ
นันท่อซิ่งขอบคุณมาก ชื่อนี้เสียไม่ได้พลังหัวล้านท้ายลึก ท้ายลึกเนี่ยเอาไปลึกอีก
<laughs> ครับ
เดี๋ยวปลายท่อเลดกำลังจะมาครับสวยมากท่านผู้ชมของนันท่อซิ่ง เดี๋ยวได้ใส่แล้วแบบดูชุดนี้กันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็รออีก1 EP 2 EP แล้วผมจะทำสัก3 EP
<laughs>
ผมอยากให้แบบไปวัดกันกับ KR เดิมๆอยากฮะ
อืม
เอาซื้อมารอเลย เอา KR เหรอ
<laughs> ครับผม
เอางั้นไม่ต้องหารถคนอื่นเลย
<laughs>
แต่ใครจะขี่แค่นั้นเองนะ เอาอย่างน้องลองดู
ครับ
เอกถ้าใครอยากทำแบบนี้สกิดที่ไหน Facebook
ก็ชื่อเอกครับ
เอกเอส
<laughs>
<laughs> เอกเอสนะครับเหมือนชื่อพี่
ครับ ครับ
เอกเอสชื่อเฟซที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกอะไรเอกหลอกถามได้
<laughs>
budget เท่าไหร่หลอกถามได้ผมมีรถ Nouvo อยู่แล้วผมอยากใส่ KR แบบนี้หลอกถามได้
อืม
แต่ท่านผู้ชมผมพูดได้เลยว่าจบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเอกอะผมรู้จักกับเอกก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้วนะตั้งแต่สงกรานต์คือทีมงานของพี่เอสไปเจอตอนจังหวะเอกขี่ไปเล่นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับอีกจังหวัดหนึ่งไปเล่นสงกรานต์
ใช่ครับ เล่นสงกรานต์คลองตันครับ
แล้วเขาไปเจอรถว่าเฮ้ยพี่รถมันแปลกมากอะไรเงี้ยก็เลยติดตามคือรถคันนี้ใช้งานปกติแล้วไม่มีอาการงอแงไม่จบ ไม่มีที่มันมีประเด็นดราม่าที่รถไฟไหม้เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุแค่นั้น
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็มันล้มแล้วฉลับน้ำมันออกเทนมันรั่ว
ไฟลุกครับ
แล้วไฟลุกแล้วคนไปสาดน้ำ
ก็
เอาน้ำไปสาดปุ๊บ
ลุกเข้าไปใหญ่เลย
ลุกเข้าไปใหญ่เลย
หมดเลยครับ
จริงๆมันต้องใช้ผ้าคลุมน้ำแล้วก็ชุบนะวันนั้นคือมันตกใจหลายๆอย่างแผลหายยังก่อน
ใช่ครับ หายแล้วครับ
Tattoo in Thailand นะครับนี่เป็นประวัติชีวิตไว้อีกรูปแบบหนึ่งไม่เอาแล้วนะ
<laughs> ไม่เอาละ
สนามเท่านั้น
ครับ
อ้าวตามนี้นะผู้ชมอย่าลืมเข้าไปติดตาม Facebook ของเอกที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหลอกถามได้ว่า
<laughs>
เอกทำอะไรมั่งยังไงมั่งแล้วรับทำที่อยู่ที่เท่าไหร่มีเครื่องอยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วได้ทักมาคุยกับเอกได้นะครับเอกขอบคุณมาก
ครับผม
ครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ S Moto Thailand ครับอยู่กับเอกแล้วก็นูเคฟอะไรวะชื่ออะไรดี Nouvo KR คันแรงคันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดู EP 2 เร็วๆนี้ครับ